ขอวิธีตรวจสอบรถมือสองที่เคยจมน้ำมาก่อนครับ
โอ้โหตรวจตรวจจริงๆมันมีทางเดียวคือคุณต้องรื้อรถดูอะ
จริง
พวกคราบน้ำคราบอะไรพวกเนี้ยอืม
เออ
น้ำท่วมนะครับ
ยาก
ไม่หรอกคืออย่างนี้ถ้าสมมติน้ำอ่ะมันปริ่มขึ้นมาแค่พื้นตัวถังอ่ะเราว่าเราพอได้
น้ำท่วม
ครับ
แต่ถ้ามันขึ้นมาถึงอีผนังเสาเสาเสาบีหรือเสาเอ
โอ้โห
อา
ขึ้นมาสูงขึ้นมาไอ้อย่างเงี้ยอ่ะเริ่มเริ่มจะไม่ค่อยดีละ
ครับ
นะฮะ
มันมันก็คงจะได้แค่ประมาณนั้น
ครับ
คืออันดับแรกเลยก็คือดูดูดูเขาเรียกว่าทะเบียนบ้านของรถก่อนว่ามันมาจากแถวไหน
มันตรวจสอบยาก ไม่
อา
ก็
ดูได้ไหม
เออ
ก็มีส่วนได้แต่ไม่แต่ไม่เยอะ
ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออให้คนที่เขาเชี่ยวชาญไปช่วยดูดีกว่า
พอได้พอได้
นะฮะ
แล้วก็สำคัญคือกลิ่นในรถ
ครับ
อ่า
ถ้าเปิดประตูมาแล้วแบบคือกลิ่นอับจางๆแค่จางๆ
อ่า
ต้องดูว่าอับแบบไหนด้วย
ครับ
เออ
กินแบบเหมือนอยู่ในพงหญ้า
เออเออใช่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 
อารมณ์นั้นน่ะ
เออ
เออ
นะฮะ
กลิ่นแบบพ้นเหมือนอยู่ในพงหญ้า
ใช่
พี่ไปทำอะไรในพงหญ้าครับ
เดี๋ยวเฮ้ยกูจะเล่าให้มึงฟัง
ยังไงครับ
เมื่อเมื่อเมื่อสองสามเดือนที่แล้วตอนที่กระจกหน้าโดนหินดีดและแตกอ่ะ
ครับ
แล้วแล้วผมก็ไปเปลี่ยนกระจกหน้าใช่ป่ะแล้วผมงงมากอะไรรู้ไหมเปลี่ยนเสร็จเนี่ย
ครับ
อืม
ไอ้กลิ่นเหมือนพงหญ้าเนี่ยทำไมมันอยู่ในรถหลายวันมากผมสงสัย
เออ
อา
เออ
เออผมงงมากว่ามันมาจากไหนนะแต่แป๊บหนึ่งมันก็หายไป
อา ครับ
มันเหมือนกับว่าไอ้ตรงขอบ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 หรือว่าอะไรเนี่ยที่มันติดอยู่ตอนที่เลาะเอากระจกบานเก่าทิ้งออกไปเนี่ยมันมันมันฟุ้งออกมาตอนที่เปลี่ยนกระจกอ่ะ
พวกไอ้นี่
ผมรู้สึก
ฟุ้ง
เปล่า
แบบนั้น
ออกมา
พวกกาวขอบกระจกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เป็นไปได้
เออเป็นไปได้พี่บาสหรือ
อืม
อืม
ว่าไอ้กระจกบานนี้เนี่ยมันอยู่ในพงหญ้ามาก่อน
อืม ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
กลิ่น
ช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่ติด
แม่งเถอะ
เดี๋ยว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 
กระจก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลิ่นมันไม่ติด
ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยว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 
กระจก
เออเอออ่ะ
เดี๋ยว